สวัสดีวันแม่ปี 2563 นะคะ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม วันนี้แม่หมิวลงทุนหยุดงานหนึ่งวัน
ดีครับ
พา marshall และมาเวลมาเที่ยวนะ marshall สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์พระราม 9 นะคะ อยู่ที่ปทุมธานีเนาะ เคยมาแล้วรอบหนึ่ง แต่นี้ตอนนั้นเขาให้ทดลองเข้า อันนี้เราจะเป็นงานเข้าจริงจัง วันนี้สมาชิกเราก็จะมี marshall มีพ่อกีฟนะคะ นะ มีน้ามิ้นนะคะ มีมาเวล แล้วก็มีใบเฟิร์น
ทักทายหน่อยลูก
ส่วนตากับยายยังถ่ายรูปอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ว่าจะมีอะไรน่าสนใจตากับยายมาพอดีเลย เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า มานี่มาเวล มาเวล เร็ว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 
Museum กำลังเดินมา กลัวเฉยเลย Don't be scared.
ดอกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูก
Girl.
นี่ไง เจอนะ
ตอนนี้อยู่ในโซนบรรพบุรุษของเราคือใคร ก็เป็นการรวมหุ่น จำลองของ มนุษย์ในสปีชีส์ต่างๆ แล้วก็จะมีผัง เล่าถึงประวัติการเดินทางของมนุษย์ยุคแรกๆ โฮโม ต่างๆ อันนี้ใครสนใจต้องไปอ่านเพิ่มในหนังสือเซเปียนเองนะครับ
ลืมมาใหม่ จะมาท้ายวิว
โอเค หลังจากโซนนี้ไปก็จะเป็นเข้าสู่ ระบบนิเวศในแบบลักษณะต่างๆ ก็จะมีรูปปั้นสัตว์ ตามระบบนิเวศต่างๆให้เราได้ดู โอเค โซนพื้นที่เราก็จะไล่มาจากเขตหนาวไล่ลงไปใกล้เส้นศูนย์สูตรเรื่อยๆนะครับ อาร์กติก ทุนดรา ไทก้า ทะเลทราย แล้วก็เขตอบอุ่นนั่นเอง
เอาอีกแล้ว
อันนี้เป็นตัวอย่างน้ำแข็งที่ถูกเจาะขึ้นมาเพื่อศึกษา อายุ ของน้ำแข็งเขาบอกว่าอายุดูจากปริมาณแก๊ส และความหนาแน่นของน้ำแข็ง ชึม อ้าว เหมือนในเรื่องนี้ไหมไฟเฟิร์นเหมือนในเรื่อง Frozen ไหม ใช่ไหมมีอย่างนี้ด้วยเนาะ
โอ้ โอ้ดูสิมาที่
เขาเรียก ขั้วโลกเหนือ สัตว์ที่จะเป็น เอกลักษณ์ของขั้วโลกเหนือก็คือ หมีขั้วโลก polar bear White polar bear ว้าว อีกหนึ่งกิมมิคของแถบทุนด้าก็คืออีกหนึ่งกิมมิคของแถบทุนด้าก็คือช้างแมมมอธ เป็นสัตว์ เขียวเข้ามาแล้วจากสีขาว ป่าเขตหนาว ก็จะเป็นยุโรปตอนเหนือนั่นเองนึกภาพในหนังแบบ บีเฟอร์ กี้ลงมาเขาก็จะไฮไลท์ว่าเป็นโซนของแถบทะเลทรายแหละ ก็จะเป็นแถบทะเลทรายกิมมิคของทะเลทรายก็คือ นี่นะครับ ต้นกระบองเพชรแคนตัส นะครับ อยากเดินแหละพ่อรู้ อยากเดินใช่ไหม นี่อีกหนึ่งกิมมิคแมว อูด
เล่นตัวที่มันบ้าง
เขตอบอุ่น อันนี้จะเป็นยุโรปแหละ ตามพื้นที่ที่เขาให้มานะครับ นี่ต้นไม้ยักษ์ หูต้นไม้ยักษ์ marshall ต้นโอ๊กผู้ยิ่งใหญ่ ต้นโอ๊ก
น่าเอาไปก่อนน่ะ
นั่นสิไปก่อน
ไปก่อน
อันนี้จะมีวงปีของต้นโอ๊กยักษ์ วิธีการนับ เป็นปีนขึ้นไปได้ เป็นสไลเดอร์ลงมาเล่นได้นะครับ ปิดนะครับ เนื่องจากโควิดนั่นเอง ไม่เล่นของเขาลูก ไม่เล่น
เอามาเร็ว ไม่เล่นเหรอ
นะครับ พื้นที่ป่าอเมซอนและประเทศไทยเรานั่นเอง Waterfall
หนูไม่เข้าไป